มีคุณธรรมนำใจ ใช้ชีวิตพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่ กรมประชาสัมพันธ์ จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการ พุทธธรรมนำชีวิตครับ
ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยม ท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการพุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพ พระมหาดวงอำนาจ สิริมังคโล วัดสวรรคารามในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านไปแป๊บๆ เกือบจะ สิ้นปีอีกแล้วโยม อีกเดือนกว่าๆ อีกเดือนกว่าๆก็จะถึงวันสิ้นปี นะซึ่ง ต้องบอกว่า ปีหนึ่งปีหนึ่งในความรู้สึกของอาตมาภาพนั้นเนี่ยมันผ่านไปรวดเร็วโยม นะในแต่ละปีแต่ละปี ดูเหมือนมันจะไม่ ไม่นาน แต่จริงๆแล้วเรื่องของเวลามันก็คงเป็นเรื่องของเวลา มันก็ไปของมันปกตินั่นแหละ แต่ความรู้สึกของตัวเรานั้นนะเข้าใจว่า มันผ่านไปเร็วเพราะว่า อย่างตัวอาตมาภาพเองไม่ได้ให้ความสำคัญกับวันเวลามากมาย ไม่เหมือนตอนบวชใหม่ๆสมัยแต่ก่อน นะ ตอนสมัยแต่ก่อนบวชใหม่ๆนี่โอ้ยกว่าจะผ่านไปแต่ละวัน มันเหมือนกับว่ามันใช้เวลายาวนานแสนนาน กว่าจะผ่านไปแต่ราตรีนี่ ทรมาน พูดถึงสมัยบวชแรกๆนะเพราะว่า เอาจริงๆสมัยบวชใหม่ๆก็ไม่ถือว่าเต็มใจบวชหรอกโยม แต่ถูกนะยาย ขอร้องให้บวช มันก็เลยผ่านไปด้วยความยากลำบากหน่อยในแต่ละวันแต่ละวัน แต่พอเราอยู่ไปนานๆเริ่มปรับตัวเริ่มเข้าใจเริ่มเรียนรู้ นะ ก็ทำให้เราอยู่ได้ อย่างไม่มีปัญหา จากผู้ที่เคยนับวันนับคืน กว่าจะผ่านไปแต่ละวันแต่ละคืนในอดีตเนี่ยกลายเป็นว่าณปัจจุบันนี้ไม่ได้สนใจเลยโยม ว่ามันจะผ่านไปกี่วันหรือจะผ่านไปกี่คืน ไม่มีเวลาสนใจ ก็เลยไม่รู้เลยว่าวันคืนที่มันผ่านไปมันผ่านไปยังไง เมื่อก่อนนี่โอ้ยกว่าจะเข้าพรรษากว่าจะออกพรรษานี่มันนานนาน แต่ณปัจจุบันนี่เหมือนหลับแล้วตื่นแป๊บๆเอา ออกพรรษาอีกแล้ว นะเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกผ่านไปแป๊บเดียวยี่สิบกว่าปี ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันจะอยู่ได้ขนาดนี้โยม แต่อยู่แล้วมันได้ทำประโยชน์ อยู่แล้วได้สรรสร้างในสิ่งที่เป็นประโยชน์มันก็ ทำให้วันเวลามันผ่านไปเร็วคือมันเพลิดเพลินกับสิ่งที่ทำคำว่าเพลิดเพลินนั้นไม่ใช่หมายถึงนันที่อย่างเดียวตัวนั้นนะแต่หมายถึงว่า มันมีความสุข กับสิ่งที่ตนเองได้ทำ เนี่ยเจริญพรท่านอุดรจากสปป.ลาวนะ นี่ฟังรายการ ตอนเช้านี่จากสปป.ลาวก็มีโยม นะนอกจากโยมที่ฟังผ่านคลื่นวิทยุของสวท.สุโขทัย ก็ยังมีจากต่างประเทศหนึ่งในนั้นที่มองเห็นก็คือจากสปป.ลาว ประเทศเพื่อนบ้านของเรา มาถึงคติธรรมเช้านี้โยมพูดถึงเรื่องของกฎของแรงดึงดูด โยม กฎของแรงดึงดูด นะฮะไม่รู้ว่า <coughs> โยมเข้าใจความหมายไหม คือกฎของแกของแรงดึงดูดนั้นก็คือหมายถึงตัวเราเป็นสื่อ นะตัวเราเป็นสื่อหรือเป็นตัวล่อโยม ว่าเรากระทำอย่างไร ผล แห่งการกระทำนั้นเนี่ยมันก็จะวิ่งวนกลับมาหาเรา ประมาณอย่างนั้น ยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าอารมณ์ดีแล้วจะมีความสุข นี่คือกฎของแรงดึงดูด อารมณ์ดีแล้วจะมีความสุขโยม โยมสังเกตไหมว่าคนไหนที่หัวเราะง่าย คนไหนที่ยิ้มง่ายอัธยาศัยดีพูดจาดี บริบทรอบตัวของเขาเนี่ยก็จะมีแต่คนเหล่านั้น ลายล้อม บรรยากาศรอบตัวเขาเนี่ย สำหรับคนที่ยิ้มง่ายหัวเราะง่ายนะ บรรยากาศรอบตัวของเขามันก็จะดูเบิกบานไปเสียทั้งหมด นั่นสำหรับคนที่ยิ้มง่ายหัวเราะง่าย บรรยากาศรอบกายนี่ดูมีความสุขผู้คนที่อยู่รอบข้างต่างมีความสุข เมื่อเขาคนนั้นยิ้ม คนที่อยู่ข้างกายเขาก็ยิ้ม อย่างมีความสุขแล้วก็อบอุ่น แต่ในทางตรงกันข้ามโยมลองนึกภาพถึงคนที่อารมณ์ไม่ดี ขี้หงุดหงิดง่ายหัวร้อนง่าย โยม ถามว่าใครที่อยู่ใกล้บุคคลเหล่านั้นเนี่ย โยมรู้สึกมีความสุขไหมล่ะ นั่นคือพลังงานลบอ่ะใช่ไหม พออยู่ใกล้บุคคลที่มีพฤติกรรมอย่างนั้น <coughs> โกรธง่ายหงุดหงิดง่าย ถามว่าเราอยู่ใกล้ๆเราก็ไม่ได้มีความสุขนะเหมือนโยมทำงานเนี่ย เจอเจ้านายที่อยู่ใกล้แล้วเจ้านายขี้หงุดหงิดขี้บ่นขี้ด่าขี้ว่า สารพัดขี้โยม มันก็มีแต่ความเหม็นนะนะใครก็ไม่อยากที่จะเข้าใกล้ ใครก็ไม่อยากที่จะอยู่ใกล้ นั่นคือกฎของแรงดึงดูด เมื่อคนรอบข้างโยมเป็นยังไงตัวโยมทำกับคนรอบข้างยังไงบริบทรอบข้างของโยม มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น อันหนึ่งเขาบอกว่ามองโลกในแง่ดีแล้วจะเจอแต่เรื่องดีๆนี่ก็คือกฎของแรงดึงดูดเหมือนกัน จริงท่านทั้งหลายสามารถเอาไปใช้ได้นะ เพราะมันเหมือนการตั้ง mindset ให้กับตัวเอง เมื่อเรามองโลกในแง่ดี เราก็จะเจอแต่เรื่องดีๆเจอแต่สิ่งดีๆที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตเพราะเราจะไม่ได้ค้นหาสิ่งที่เลวร้าย แม้เจอเรื่องร้ายๆ นะก็มองเป็นเรื่องบวกได้ ถ้าคนมีทัศนคติในการมองโลกที่ดี นะมันก็สามารถมองเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีบ้างก็ได้ แต่ถามว่าโดยชีวิตของความเป็นจริงของท่านทั้งหลายเนี่ย โอกาสที่เราจะมองโลกในแง่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโยมมันยากนะ ยกเว้นแต่คนที่มีธรรมะในใจมีคุณธรรมในใจเนี่ยเข้าใจสัจธรรมของชีวิตเนี่ย บุคคลเหล่านั้นก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของทัศนคติมุมมองความคิดของตนเองได้ แล้วก็มองโลกในแง่ดีได้เพราะเข้าใจโลกเนี่ย แต่ส่วนคนที่ยังไม่เข้าใจโลกนี่ญาติโยมทั้งหลาย นะมันก็ถูกย้อม นะถูกชี้นำชักนำให้เป็นไปตามกิเลสของตนเอง แล้วก็วิ่งเต้นไปตามโลกธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละ มันก็เลยทำให้ทุกข์ไม่รู้จักจบจากสิ้น ต่อมาเขาบอกว่ารักตัวเองแล้วจะมีความสัมพันธ์ที่ดี อ่ะอันนี้ก็ชัดเจน เมื่อ เราดูแลตัวเองรักตัวเองนะให้ความสำคัญกับตัวเองเนี่ย เมื่อเรามองเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยมองเห็นคุณค่าของคนรอบข้างของเรา ถูกไหม ถ้าตัวเราเองยังไม่รักตัวเอง ยังมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เราจะรักบุคคลรอบข้างแล้วก็มองเห็นคุณค่า ของบุคคลรอบข้างของเราได้อย่างไรมันก็คงเป็นไปไม่ได้ ในส่วนตรงนี้ นะไม่รอช้าประโยคถัดมาเขาบอกว่าใจเย็น โยม เขาบอกว่าใจเย็นแล้วจะผ่าน ทุกเรื่องไปด้วยดี นี่นี่คือกฎของแรงดึงดูดที่พูดถึงนะ อารมณ์ดีมองโลกเอ่อมองโลกในแง่ดีรักตัวเอง แล้วก็บอกว่าใจเย็น นะเมื่อใจเย็นแล้วจะผ่านทุกเรื่องไปด้วยดี อันนี้อาตมาก็เห็นด้วยนะกฎของแรงดึงดูดเนี่ย เมื่อใครก็ตามที่รู้จักคำว่าใจเย็น เพราะไอ้ส่วนใหญ่ที่มัน มันไม่สามารถจะผ่านเรื่องทุกเรื่องไปได้ก็อาศัยความใจร้อนนี่แหละ นะพอใจมันร้อนมันก็ร้อนไปที่หัวโยม กลายเป็นคนหัวร้อนนะ เมื่อใจร้อนไม่พอแล้วหัวร้อนอีกด้วยโยมลองนึกภาพตามเลย <coughs> ใจร้อนไม่พอแล้วหัวร้อน พอหัวร้อนแล้วทีนี้เนี่ยมันจะขับความร้อนผ่านวาจา ผ่านกิริยาท่าทาง เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเป็นแบบนี้ แม้กระทั่งท่านผู้ฟังที่ฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตเนี่ย อาตมาเชื่อว่าในบางขณะนะ ต้องบอกว่าบางขณะ โยมที่นั่งฟังอาตมาเนี่ยบางขณะก็อาจจะเป็นลักษณะอย่างนั้น นะ เหมือนคำคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่ายอมไม่เป็นก็เย็นไม่ได้เงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นการใจร้อนหรือความใจร้อนเนี่ยมันไม่เคยทำให้ใครเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตโยมมันมีแต่พังกับพังเท่านั้น แต่ถ้าเรารู้จักคำว่าใจเย็น นะแล้วก็เอาเหตุและผลเนี่ยเข้าไปควบคุม ในการพินิจพิจารณาเรื่องราวต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของตัวเรา ใช้เหตุและผลเป็นจุดยืนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่ใช่ว่าถูกกระทบแล้วก็ระบายไปตามอารมณ์แห่งความโกรธของตัวเอง ถ้าอย่างเงี้ยมีเท่าไหร่ก็พังหมดโยม มิตรสหายต่อให้เป็นที่รักแค่ไหนก็ตามเมื่อเจอสภาวะแบบนี้นะ เมื่อเจอสภาวะแบบนี้ก็พังหมดแหละเอาจริง ไม่ว่าท่านจะมีมากมายแค่ไหนถ้าท่านหัวร้อนใส่คนรอบข้างเลยอีกหน่อยคนรอบข้างก็กระเจิงหมด เพราะลักษณะของคนหัวร้อนนี่มันไม่ใช่ร้อนแค่หัวไงโยมปากก็ร้อน กายก็ร้อน มันร้อนไปหมด มันพังไปหมดมันระรานไปหมดมันเสียหายไปเสียทั้งหมด นะต้องพยายามน้ำราดหัวบ่อยๆเนอะใครที่ชอบหัวร้อนเนี่ย นะท่านผู้ฟังที่ฟังผ่านวิทยุก็เหมือนกันนะ ใครที่ชอบหัวร้อนพยายามตักน้ำราดหัวตัวเองบ่อยๆมันจะได้ผ่อนคลายจากความร้อนได้บ้างโยม เอาต่อมาต่อมา เขาบอกว่ารู้สึกถึงความโชคดีแล้วจะเป็นคนโชคดี นี่ สร้างโมเมนต์ นะมุมหนึ่ง นะสร้างความรู้สึก เคยปรับทัศนคติไหมตัวเองว่าสร้างความรู้สึกว่าโชคดีโยม สร้างความรู้สึกถึงความโชคดีแล้วจะเป็นคนโชคดี เอออันนี้ก็ใช้ได้นะ เหมือนอาตมาพูดกับตัวเองบ่อยๆ อาตมาบอกกับตนเองบ่อยๆว่าอาตมาโชคดีที่สุดเลย ที่มีญาติโยมทั้งหลายเนี่ยยืนเคียงข้าง ถ้าใครใคร เคยอ่านบทความที่อาตมาเขียนผ่าน เฟซบุ๊ก บ้างเนี่ยนะ ในเวลาทำงาน อาตมาก็จะเขียนว่าฉันรู้สึกโชคดีที่สุดเลย ที่มีญาติโยมชาววัดสวรรคารามเนี่ยยืนเคียงข้างฉัน ฉันรู้สึกโชคดีที่สุดที่มีญาติโยมมองเห็นประโยชน์และคุณค่าที่ฉันได้ทำ แล้วพร้อมที่จะยืนเคียงข้างฉันเสมอ เนี่ย คืออาตมาเองก็ปรับในเรื่องของทัศนคติให้มองว่าตัวเองเป็นคนโชคดีโยม เราบอกกับตัวเองเสมอเสมอว่าเรานี่โชคดีที่สุด ที่มีญาติโยมทั้งหลายที่เป็นท่านผู้ฟังเนี่ยไม่ว่าจะฟังผ่าน เฟซบุ๊ก หรือฟังผ่าน นะวิทยุก็ตาม ต่อให้โยมเป็นผู้ฟังแล้วเราไม่เคยเจอกันไม่เคยเห็นกันไม่เคยร่วมบุญด้วยกัน อย่างน้อยมันก็ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันโชคดีที่ยังมีคนฟัง <laughs> ใช่ไหมล่ะ ถามว่าถ้าหากว่าอาตมาพูดแล้วไม่มีคนฟังเนี่ยโยม ถ้าหากอาตมาพูดแล้วไม่มีคนฟังเนี่ย ใครจะมานั่งพูดอยู่ได้แต่ถ้าพูดแล้วไม่มีคนฟัง เหมือนนั่งคุยกับเสาศาลาอย่างนี้ก็ไม่ใช่ไหม ใช่ไหม แต่นี่อาศัยความโชคดีสำหรับตัวอาตมาภาพที่อาตมาจะมองว่าอาตมาโชคดีที่อาตมาพูดแล้วยังมีคนฟัง อย่างน้อยที่ฟังผ่าน เฟซบุ๊ก ก็สามสิบ นะ สามสิบกว่าคน แล้วที่ฟังผ่านวิทยุเนี่ยไม่รู้กี่คนแต่เชื่อว่าหนึ่งในไม่กี่คนนั้นก็มีโยม ยายสำเภาขี้ฟักเนี่ยฟังแน่ <laughs> เห็นไหม ก็รู้สึกโชคดี มีร้านแดงปะยางสวรรคโลกเนี่ย นะโยมตรงบ้านยุทธการใช่ไหม นะทางบ้านกุอย่างเงี้ยโยมทาง นะบ้านกล้วยอำเภอเมืองอย่างเงี้ย คืออย่างน้อยเราก็รู้ว่า เราพูดในสิ่งอย่างนี้เนี่ย ก็ยังมีคนฟังอย่างหมอธนีเกษาใช่ไหม เนี่ยคือหลายต่อหลายคนที่เราสามารถสัมผัสได้ว่าไอ้การพูดของเราเนี่ยมันก็ยังมีคนฟัง นั่นถือว่าเป็นความโชคดีโยม <laughs> สำหรับอาตมาถือว่าเป็นความโชคดีโยม ที่เราพูดแล้วยังมีคนฟังนะบางคนนู่นอยู่ทางลานหอยนู่นนะโยม นะ ก็มีคนฟัง อยู่ทางอะไรอ่ะ อ่า ทางศรีสำโรงไปปลายทางวังมีดทางด้านนู้นน่ะ นะ เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวนึกไม่ออกแล้ว คือเอาไปอันว่าอย่างน้อยแล้วกันสรุปว่า คือเมื่อเรารู้สึกว่าในขณะที่เราพูดแล้วมีคนฟังอาตมาก็รู้สึกว่าอาตมาโชคดีนะ ฟังมากฟังน้อยอาตมาไม่สนหรอก นะนึกถึงสมัยไม่ได้เอาตัวเองไปเทียบเคียงกับพระพุทธเจ้านะแต่เปรียบเทียบให้ฟังว่าสมัยพระพุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งแรกมีคนฟังห้าคนโยม พระองค์ยังเทศเลย พระองค์ยังแสดงธรรมเลยคนฟังแค่ห้าคน เนี่ยอาตมาโชคดีมากอาตมาแสดงธรรมอย่างน้อยทาง เฟซบุ๊ก ก็สามสิบกว่าคน ยังไม่รวมที่ฟังผ่านวิทยุเนี่ย เนี่ยคนแสดงคนฟังมากกว่าห้าคนอีกซ้ำ อาตมาโชคดีที่สุดแล้วโยม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเรารู้จักที่จะเรียนรู้แล้วก็มองสิ่งรอบข้างของตัวเราเนี่ย ให้มันกลายเป็นความโชคดีมันก็จะมีพลัง ในส่วนตัวอาตมาเวลาทำงานอาตมาจะบอกตัวเองอย่างที่กล่าวในตอนต้นว่าอาตมาโชคดีที่มีคณะกรรมการที่ดีโชคดีที่มีพระคุณเจ้าสามเณรที่คอยช่วยเหลือกันและกันช่วยงานวัดที่ดีโชคดีที่มีคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่มองเห็นประโยชน์และคุณค่าในสิ่งที่อาตมาได้ทำ ในกิจกรรมการใส่บาตรทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนเนี่ยอาตมาโชคดีที่โยมมองเห็นคุณค่า พอโยมมองเห็นคุณค่าถึงวันอาทิตย์ต้นเดือนโยมก็มาร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อเอาไปดูแลสังคมร่วมกับอาตมาเนี่ยคือความโชคดี ดังที่กล่าว เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองว่าสิ่งนี้คือความโชคดีของตัวเราเนี่ยอาตมาก็มีพลังนะเอาจริงๆโยม คือพลังแห่งความสุขในมุมหนึ่งมันก็จะเกิดขึ้นจากความคิดของตัวเรา มันจะทำให้เราสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างมิได้ย่อท้อ ในสิ่งเหล่านั้นญาติโยมทั้งหลาย นะ โยมบอกว่าครอบครัวเจ้าเลก็ฟังทุกวัน เมื่อวานก็เจอลูกชายอยู่เมื่อวานไปหาครูดนตรี นะครูโบ๊ท ที่โรงเรียนเมืองเจอลูกชายอยู่ นะ เอาต่อมาอันสุดท้ายแล้วกัน โยม เขาบอกว่าสุดท้ายเขาบอกว่ามีทัศนคติที่ดีแล้วจะมีชีวิตที่ดี ทัศนคติก็คือมุมมองทางด้านความคิดเนี่ยแหละโยม สำคัญนะ ทัศนคติโยมที่ดี นะ ทัศนคติคล้ายๆกับคำว่าวิชั่นนะนะ ก็คือทัศนคตินั่นแหละอันเดียวกัน นะ ซึ่งถ้าหากว่าเรามีทัศนคติที่ดีญาติโยมทั้งหลายมุมมองที่ดี มันมองอะไรก็เป็นความสุขไปหมดนะ เหมือนจะมาจัดงานวัดเนี่ยในช่วงของงานกฐินที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเจออุปสรรคปัญหา โยม ในบางเรื่องบางราวบางเหตุการณ์มันอาจจะเป็นอุปสรรคหรือปัญหา นะอาจจะมีคนชอบใจไม่ชอบใจในสิ่งที่เราทำ หรือสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่ถูกใจใคร แต่สิ่งเหล่านั้นมันก็เปรียบเสมือนว่าเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้เหมือนกันโยม อาตมาไม่ได้มองว่าสิ่งนั้นเป็นปัญหา แต่อาตมามองว่านั่นคือการสอนให้เราได้รู้จักการเรียนรู้ อย่างไม่ต้องอะไรเลยอย่างช่วงงานกฐินที่ผ่านมานะ ทุกทีไม่เคยมีแจก ของบนศาลานะนี่คุณจรัญมาคำไม่รู้ว่าเขาได้มีโอกาสฟังอาตมาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ แต่เล่าให้โยมฟังว่า ในขณะที่อาตมาอยู่บนศาลาเนี่ยคุณจรัญมาคำเนี่ยเขาเอาขนมปังมาถวาย มาสั่งออนไลน์เนี่ยแล้วมาลงที่วัดกลางตัวไม่ได้มา อาตมาก็เลยบอกกับ คณะกรรมการ ว่า คือขนมปังเข้ามาก่อนงานอาตมาบอกว่าไม่ต้องเอามาแจกข้างล่างนะเก็บไว้ เอาไว้แจกคนบนศาลา เพราะส่วนใหญ่คนบนศาลาจะไม่ค่อยได้ทานอาหารโรงทานเพราะว่าคนข้างล่างขนหมดแล้วโยมกว่าจะเสร็จงานก็เกลี้ยง <laughs> ขนไม่ทัน โรงทานทุกที่โยมไปดูเถอะ คนที่ไปถวายผ้ากฐินจริงๆแทบจะไม่มีโอกาสได้ทานอาหารโรงทานหรอก เพราะว่ามัวแต่อยู่บนศาลามัววุ่นสารวนอยู่กับบุญที่ตนเองกำลังจะทำมันอย่างเต็มที่ ส่วนคนที่อยู่ข้างล่างนั้นน่ะส่วนใหญ่ไม่ได้ขึ้นไปบนศาลาโยมก็จะสารวนอยู่กับโรงทานนั่นแหละ นะ เที่ยวขนเที่ยวนั่นอยู่กับโรงทานไม่ใช่ทุกคนนะแต่พูดถึงเปรียบเทียบ อาตมาก็เลยบอกกับคณะกรรมการที่รับขนมปังไว้ว่า ไม่ต้องเอามาแจกคนข้างล่างนะไม่ตั้งตั้งโรงทานแจกข้างล่าง เอาเก็บไว้ข้างบนนั่นแหละเดี๋ยวแจกคนที่นั่งเก้าอี้รอถวายผ้าเนี่ยเป็น นะหลายร้อยนะบนศาลาการประเรียนนี่ก็สักห้าร้อยได้มั้ง นะห้าหกร้อยคนนะที่นั่งรอที่จะถวายผ้ากฐินนะโยม นะไม่รวมคนที่อยู่ข้างล่างนะ นะก็เลยบอกถึงเวลาก็เลยให้โยมเอาขนมปังกับน้ำเนี่ยแจกคนที่นั่งอยู่ข้างบน ศาลาการประเรียน ในขณะที่อาตมาประกาศว่าให้คณะกรรมการช่วยกันแจกขนมปังที่คุณจรัญส่งมาเนี่ยให้กับคนที่มาทำบุญอยู่บนศาลาการประเรียน หลายร้อยชีวิตเนี่ย สิ่งหนึ่งที่อาตมามองเห็น ก็คือในขณะที่ อาตมา ให้เขาแจกขนมปังพอหลายท่านได้รับขนมปังแล้วปุ๊บ แกะแล้วก็ทานเลยโยม นะ คนแกะแล้วก็ทานเลย ทานขนมปังนั่นแหละ ทำให้อาตมาได้เรียนรู้เลยแม้เกิดทัศนคติมุมมองเพิ่มเติมอยู่ ก็เลยบอกตัวเองแล้วก็บอกคณะกรรมการบางส่วนไปแล้ว ว่าให้ช่วยเตือนด้วยมาถึงวันใกล้มาถึงวันงานเนี่ย อาตมาเลยเกิดความคิดว่าต่อไปนี้ เมื่อถึงวันทอดกฐินเนี่ยเราจะต้องเตรียมอาหารที่สามารถสะดวกแล้วก็กินได้เลย ให้กับผู้ที่มาร่วมงานที่นั่งอยู่บนศาลา แจกในขณะที่เขารอที่จะทอดผ้าที่กำลังชมการแสดงอะไรต่างๆเนี่ย แจกเผื่อเขาหิวเขาจะได้ทานได้เพราะว่าอาตมามองเห็นว่าพอแจกขนมปังปุ๊บโยมบางท่านแกะแล้วก็ดื่มเออได้แกะแล้วก็ทานเลย น้ำก็ดื่มเลย แล้วเชื่อว่าอาจจะไม่มีที่อื่นทำอย่างนี้นะ วัดสวรรคารามจะทำในปีหน้า นะใครจะก๊อปปี้ก็ได้นะ วัดไหนจะทำก็นิมนต์เลย นะดูแลญาติโยม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็คือทัศนคติมุมมอง ที่ดีที่อาตมาสามารถที่จะมองเห็นแล้วก็จะนำไปทำให้มันเกิดประโยชน์ให้มากที่สุดท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเรานี่แหละว่า นะ เราจะมองมุมมองอย่างไร เพราะอย่างที่อาตมาบอกว่าแม้ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น อาตมาก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นความผิดพลาดแต่มันเป็นทัศนคติมันสอนให้เราเนี่ย ได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาปรับปรุงพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยก็ตั้งใจไว้ละว่าจะเตรียมพวกอาหารต่างๆนะที่มันสามารถสะดวกทานได้เลย ให้กับแขกที่มานั่งรออยู่บนศาลาการประเรียนเผื่อว่าจะหิวจะอะไรก็สามารถทานได้ถึงแม้ว่าถ้าเขายังไม่ทานตอนนั้นก็สามารถนำกลับไปฝากลูกหลานของเขาได้ นะมันก็เหมือนของที่ระลึกเหมือนกันในส่วนตรงนี้ นะก็เลยเกิดงานขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้นที่จะใช้ในปีหน้าเอาละญาติโยมทั้งหลาย ว่าไปแล้วก็เวลาหมดหมดเวลา อย่าลืมนะกฎของแรงดึงดูดอารมณ์ดีมองโลกในแง่ดีรักตัวเองใจเย็นรู้สึกถึงความโชคดีและมีทัศนคติที่ดีแล้วชีวิตของโยมจะมีความสุขนะวันนี้เวลาหมดแล้วท้ายที่สุดนี้ ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร